การเจรจาซื้อขายยาเสพติดระหว่างสองแก๊งดำต่างฝ่ายต่างทำร้ายกัน ในกระเป๋ามีเงิน2 ล้านเหรียญสหรัฐตกไปอยู่ในมือของนายพรานชื่อมอส นี่คือจุดเริ่มต้นของวันแห่งความสุขของมอส หรือลางร้ายของความโชคร้ายในอนาคต มอสเป็นนักล่าที่มีทักษะ แต่ครั้งนี้เขาพลาด นิสัยชอบเก็บปลอกกระสุนตั้งแต่ช่วงสงครามทำให้ตอนนี้มอสก็ยังเก็บไว้ ความสามารถในการหลีกเลี่ยงการไล่ล่า ขึ้นอยู่กับคราบเลือดบนพื้น มอสไล่ตามละมั่งที่บาดเจ็บ แต่จู่ๆเขาก็พบว่ามีรอยเลือดใหม่ที่ต่างจากพวก เงยหัวขึ้นเห็นหมาตัวหนึ่ง ทะเลทรายนี้จะมีสุนัขได้อย่างไร ด้วยความอยากรู้อยากเห็นมอสจึงตามมันไป เขารู้อย่างรวดเร็ว พื้นที่ที่เต็มไปด้วยซากศพ มอสเดินอย่างระมัดระวัง เขาเห็นในรถ ยังมีคนหนึ่งที่กำลังจะตาย เขาขอน้ำดื่มมอส มอสปฏิเสธอย่างระมัดระวัง แต่ทันใดนั้น มอสเอาปืนของฝ่ายตรงข้ามไป จากนั้นมอสก็พบสินค้าในการซื้อขาย บนรถ มอสรีบกลับประมาณ มีเงินเหลือแน่นอน หากยังมีสินค้าอยู่ แล้วเงินอยู่ที่ไหน ด้วยประสาทสัมผัสที่เฉียบแหลมของฉัน มอสเริ่มจินตนาการ ถ้าคนถือเงินเจ็บแล้วหนี จะซ่อนในที่ร่มแน่นอน และซุ่มโจมตีที่นั่น ไม่นานมอสก็ค้นพบใต้ต้นไม้ มีคนนอนอยู่ตรงนั้น แต่มอสไม่รีบเร่งไปข้างหน้า แต่นั่งนิ่งสังเกต สักพักไม่เห็นคนใต้ต้นไม้เคลื่อนไหว มอสไม่รีรอที่จะรีบวิ่งไปตรวจ เห็นคนตรงหน้าตาย มอสไม่รีรอรีบไป ปืนของคนนั้น จากนั้นเขาก็เปิดกระเป๋าเอกสารข้างๆตัวเขา มอสกระตือรือร้นถือถุงเงินกลับบ้าน ภรรยาของเขาเห็นเขาถือกระเป๋าเอกสาร แค่อยากรู้ว่าเขามีอะไรอยู่ข้างใน มอสตอบว่าเป็นเงินทั้งหมด แต่มีไม่เชื่อ ทั้งที่ได้ของดี แต่มอสนอนไม่หลับ เขาทนไม่ไหว ตัดสินใจนำน้ำมาให้คนที่ยังมีชีวิต เสร็จแล้วก็ตักเตือนภรรยา มอสขับรถกลับมาที่เกิดเหตุ แต่พอไปถึงรถ มอสพบความผิดปกติ เขาวางเงินลงชักปืนออกมาแล้ว เข้าไปใกล้ๆ หลังจากเปิดประตูรถ พบอีกคนตายและแข็งแล้ว แต่เมื่อหันกลับมา จู่ๆก็มีคนแปลกหน้าอยู่แถวๆนั้น มอสรีบหลบหลังรถสังเกตการณ์แต่คนเหล่านี้ยังค้นพบมอส มอสหันกลับมาหลบอยู่ใต้ท้องรถ แล้วปีนออกวิ่งหนีทันที แต่ไหล่ของเขาถูกกระสุนปืนกระแทกจนตกหน้าผา มอสพยายามระงับความเจ็บปวด รีบถอดเสื้อและรองเท้าออก แล้วกระโดดลงแม่น้ำ แต่ผู้ไล่ตามก็ยังยิงอย่างต่อเนื่อง แต่ไม่โดน ต้องปล่อยให้หมาออกไปไล่ล่า เห็นหมาเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ มอสขึ้นชายฝั่ง ดึงปืนออกมาอย่างใจเย็น ดึงถังเทน้ำที่อยู่ข้างในทั้งหมดถัง แล้วเหนี่ยวไกทันที ตอนนี้หมากำลังวิ่งไปถึง กระสุนปืนดังขึ้น จัดการสุนัขล่าสัตว์ มอสรู้รถที่เขาทิ้ง จะเปิดเผยที่อยู่และข้อมูลของคุณ มอสกลับบ้านทันที แค่รักษาแผลให้หายไวๆ เพิ่งอธิบายสถานการณ์ให้ภรรยาฟัง เพื่อความปลอดภัย มอสรีบพาภรรยาหนี เมื่อมาถึงรถมอสก็เตรียมการ ภรรยาไปบ้านแม่ และเขาอยู่เพื่อจัดการกับผู้ไล่ล่า อย่างนี้เรียกว่าความชั่วร้าย ชายถือปืนเดินเข้ามาช้าๆ นายครับลงจากรถเถอะครับ คนขับลงจากรถแล้วลงจากรถ คนร้ายส่งยิ้มแฝงความชั่วร้ายให้ ยืนนิ่งๆขยับไม่ได้เหรอ คนขับยังไม่เข้าใจว่ามอสต้องการอะไร แต่ร่างกายเขาไม่ยอมฟัง แล้วเสียงปืนก็ดังขึ้น คนร้ายเพิ่งถูกจับหนึ่งชีวิตในโลก เขาชื่อแอนทอน ได้รับจ้างจากหัวหน้านักเลงค้นหาเงินสดที่มอสเอาไป แต่เขาไม่ต้องการเงินค่าตอบแทน แต่เพียงแค่เพลิดเพลินไปกับความรู้สึกของการฆ่า ถึงเจ้าของปั๊มน้ำมันเสียชีวิตเขาก็คาดไม่ถึง คนตรงหน้าน่ากลัวมาก แอนทอนดึงเหรียญออกมา ให้เจ้าของปั๊มน้ำมันเดาทางซ้ายและขวา เจ้านายถามว่าเดิมพันอะไร แอนทอนบอกว่าไม่ต้องถามแค่เดา ในบรรยากาศตึงเครียด เจ้านายเดาทางด้านขวาอย่างไม่เต็มใจ แอนทอนเห็นว่าคู่ต่อสู้เดาถูก ความตึงเครียดในอากาศก็หายไปเช่นกัน ก่อนจากไปแอนทอนบอกกับอีกฝ่ายว่า อย่าใส่มันลงในกระเป๋าของคุณ เพราะมันคือเหรียญนำโชคของคุณ แต่บางทีเจ้าของปั๊มก็ยังไม่รู้ สิ่งที่คุณเดิมพันคือชีวิต เริ่มมืดแล้ว แอนทอนมาถึงที่เกิดเหตุระยะประชิด ภายใต้การดูแลของผู้เช่า เขาเห็นรถของมอส หลังจากได้รับรหัสประจำตัวบนรถแล้ว แอนทอนได้ตัวติดตามจากไกด์แล้วค่อยๆลุกขึ้น คนสองคนที่เป็นผู้นำทางเสียชีวิตทันที คนร้ายอย่างเขาไม่เคยต้องการความช่วยเหลือมาก่อน วันรุ่งขึ้นตำรวจสองนายออกลาดตระเวนแล้วพบว่ามีฉากนองเลือด อิงจากเศษที่เหลือในที่เกิดเหตุ นายอำเภอตัดสินว่าเป็นการต่อสู้อันธพาล แต่ทั้งเงินทั้งสินค้าหาย รถที่มอสทิ้งไว้ที่เกิดเหตุ ช่วยให้นายอำเภอเข้าใจได้ทันที มีบุคคลที่สามที่ติดอยู่ในเหตุการณ์นี้ เมื่อนายอำเภอรู้สึก เรื่องถึงทางตัน แอนทอนไปบ้านมอส แต่เคาะประตูไม่มีใครมาเปิด เขาใช้ปืนเจาะประตู ไม่มีใครอยู่ในบ้าน ไปอยู่เป็นอาทิตย์แล้วไม่เจออะไรเลย แอนทอนหยิบนมออกมาดื่ม ไม่นานก่อนที่เขาจะจากไปที่นั่น แล้วนายอำเภอก็มาที่บ้านของมอสด้วย ดูขวดนมบนโต๊ะ เขารู้ว่าเขามาช้าไปหนึ่งก้าว มอสออกจากป้ายรถเมล์เอาเงินไปโรงแรม เขาอยู่ห้อง 138 มอสใช้ไขควงเปิดท่อระบายอากาศ ใช้เชือกมัดคู่แล้วเอากระเป๋าเงินใส่เข้าข้างใน แล้วมอสก็ไปร้านอาวุธ ซื้อปืนลูกซองใหม่ กลับมาถึงโรงแรมก็ดูแผนผังห้อง เขาอยู่ในห้อง 138 ติดกับผนังห้อง 138 ก่อนนั้น เข้าห้องข้างๆแล้วไม่มีเสียง มอสเริ่มทำเครื่องมือ ในเวลานี้ แอนทอนใช้อุปกรณ์ติดตาม ก็พบโรงแรมที่มอสอยู่ ระยุเลขห้อง แอนทอนก็ดูแปลนห้องของโรงแรมด้วย เขาเลือกห้องแล้วถอดรองเท้านำอาวุธที่ทำเองออกมา แล้วไปที่ห้อง 138 เงียบๆ แอนทอนใช้ปืนทุบประตูห้องแล้วเตะประตูเข้าไป เปิดไฟ ยิงชายที่นอนอยู่บนเตียงเสียชีวิตทันที ปิดประตูแล้วยิงที่กำแพงเพื่อสอบสวน มีคนซ่อนในห้องน้ำโผล่ออกมาเสียชีวิต แล้วแอนทอนก็เข้าห้องน้ำไปสำรวจ คนสุดท้ายก็ตัวสั่นในอ่างอาบน้ำ แอนทอนเปิดม่านและจัดการกับคู่ต่อสู้อย่างเย็นชา หลังจากจัดการกับผู้ชายในห้อง แอนตันเพิ่งรู้จักสามคนนี้ คือนักฆ่าคนอื่นๆ ที่ถูกส่งไปล่ามอส แน่นอนว่าพวกเขาไม่ไว้วางใจแอนทอนเช่นกัน หลังเลิกงาน แอนทอนเริ่มค้นหาห้อง คราวนี้เขาสังเกตเห็นท่อระบายอากาศ แอนทอนใช้เหรียญเปิดท่อ ดูร่องรอยภายในท่อ มอสในห้องถัดไปก็ได้ยินการเคลื่อนไหวเช่นกัน รีบดึงกระเป๋าเงินออกมาอย่างเร่งรีบ แล้วรีบขับรถออกไป เขาไปที่ห้องเช่าอื่น จองและเตือนที่แผนกต้อนรับ ถ้าใครเข้ามาต้องแจ้งมอสล่วงหน้า เมื่อมอสจะนอน จู่ๆก็ตื่นมาเช็คกระเป๋าเงิน พบเครื่องติดตามภายในกองเงิน แต่พอโทรไปแผนกต้อนรับก็ไม่มีใครรับสาย มอสรู้ดีว่าอันตรายกำลังใกล้เข้ามา เขาหยิบปืนลูกซองและปิดไฟ นั่งหน้าประตูอย่างระมัดระวัง ผ่านช่องประตู มอสเห็นเงาดำ พร้อมกับเสียงฝีเท้าเบา มอสไม่กล้าหายใจ จู่ๆไฟข้างนอกก็ดับ มอสไม่กล้าขยับเลยรีบทุบหน้าต่างแล้วปีนลงมา ลงไปชั้นหนึ่ง พบพนักงานต้อนรับเสียชีวิต มอสหนีออกจากประตูหลัง แต่แอนทอนเดาแผนของมอสได้ ดังนั้นยิงปืนเข้าที่เอวของเขา มอสพยายามระงับความเจ็บปวดและวิ่งต่อไป โบกรถ แต่กว่าจะรอดมาได้คนขับถูกยิงเสียชีวิต และยิงมาต่อเนื่องทำให้มอสไม่กล้าหยุดรถ กระจกมองหลังและกระจกหลังแตก มอสมองไม่เห็นเลยชนรถข้างๆ เขาต้องลงจากรถและซ่อนตัวอยู่ข้าง หลังรถฝั่งตรงข้ามอย่างรวดเร็ว กระจกสะท้อนแสง มอสเห็นตำแหน่งของแอนทอน เขาสูดหายใจเข้าลึกๆ เพื่อเตรียมโต้กลับ แอนทอนเห็นคราบเลือดบนพื้น ได้กลิ่นอันตราย แอนทอนรีบหลบกระสุนที่อานุภาพร้ายแรง มอสถือปืนและไล่อย่างไม่หยุดยั้ง แต่พอเข้าไปใกล้กลับมองไม่เห็น ภาพเงาของแอนทอน บนพื้นเหลือเพียงจุดเลือด มอสไม่ได้ไล่ล่า แค่ขับรถไปชายแดน โยนกระเป๋าเงินข้ามรั้วให้ตกหญ้าหลังรั้วเหล็ก แล้วเดินต่อไปอีกหน่อย แล้วล้มหน้าบันได เห็นวงดนตรีข้างถนนตรงหน้า มอสให้เงินช่วยเหลือพวกเขา ท้องฟ้าสดใสแล้ว แอนทอนได้รับบาดเจ็บ หยุดรถที่หน้าร้านขายยา เขาเปิดฝาน้ำมันเอาผ้าชุบน้ำมัน แล้วเผา แล้วรีบไปร้านขายยา ในขณะที่ทุกคนให้ความสนใจกับไฟ เขารีบคว้ากล่องยาแล้วจากไป กลับที่พัก แอนทอนจัดการบาดแผลอย่างเชี่ยวชาญ เวลานี้มอสตื่นมาพบว่าตัวเองอยู่ในโรงพยาบาล ผู้ชายชื่อคาสันยืนอยู่ตรงหน้าเขา เพราะแอนตันไม่ยอมควบคุม เจ้านายจึงส่งคาสันไปจัดการแอนทอน คาสันเชิญมอสให้ทำงานร่วมกัน แต่มอสปฏิเสธทันที นักฆ่านิสัยอย่างคาสันก็ไม่รีรอ เขารีบไปตามทางที่มอสไป และพบว่ากระเป๋าเงินถูกโยนลงสนามหญ้า แต่ไม่คาดคิด ยังไม่ทันได้ข้ามไปเอาเงิน แอนทอนไปที่บ้านของคาสัน คาสันตั้งใจที่จะติดตามกระเป๋าเงิน เพื่อแลกชีวิตกับแอนทอน แต่แอนทอนไม่เคยเล่นเกมแลกเปลี่ยนมาก่อน นัดเดียวฆ่าคาสัน แล้วแอนทอนก็บุกเข้ามาอีกครั้ง สำนักงานของมหาเศรษฐี แอนทอนเป็นคนตรง กำจัดคนที่น่ารำคาญนี้ออกไป มอสก็รีบออกจากโรงพยาบาลเช่นกัน หลังจากได้รับกระเป๋าเงินคืน เขารีบโทรหาภรรยา คนสองคนพบกันที่โรงแรมใกล้สนามบิน เขาบอกภรรยาให้เอาเงินไปขึ้นเครื่องก่อน และเขาจะอยู่จัดการกับแอนทอน แต่สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจ พฤติกรรมของเขาที่แม่ภรรยาจับได้ บังเอิญเผยชื่อในแก๊งดำ และภรรยาของมอสเพื่อความปลอดภัยของเขา แอบเรียกนายอำเภอ หวังว่าสามีของเธอจะได้รับความช่วยเหลือจากตำรวจ แต่เมื่อนายอำเภอขับรถไปที่นั่น เสียงปืนดังก้องไปทั่วทั้งโรงแรม แล้วกลุ่มอันธพาลหนีไปต่อหน้าต่อตาเขา ตอนที่นายอำเภอมาถึงโรงแรม มอสเสียชีวิตไปแล้ว กระเป๋าเงินก็หายไป ตอนค่ำนายอำเภอพบสิ่งผิดปกติ กลับไปที่โรงแรมนั้น แต่สิ่งที่เห็นมันคือรอยปืนที่ล็อกประตู เหมือนจะมีใครอยู่ข้างใน ใช่แล้วมันคือแอนทอน นายอำเภอลังเลอยู่นาน ในที่สุดก็ตัดสินใจเอาปืนไปตรวจ แต่ไม่มีใครอยู่ในห้อง เปิดเฉพาะท่อระบายอากาศ เหมือนเหรียญที่แอนทอนหลงเหลือไว้ แอนทอนหลังจากหลบหนี ออกตามหาภรรยาของมอสทันที ให้เธอเดาเหรียญตัดสินชีวิต แต่ภรรยาของมอสส่ายหน้าปฏิเสธ เหรียญตัดสินชีวิตฉันไม่ได้ มีแต่เขาเท่านั้นที่ทำได้ ในที่สุด แอนทอนออกมาพร้อมกับรองเท้าบูทคาวบอยกระทืบเลือด แล้วขับรถออกไป ทั้งเดินทั้งระวัง โดยทันที แอนทอนลงจากรถ ถึงแม้กระดูกจะบาดเจ็บ เขาเอาเงินไปซื้อเสื้อผ้าให้วัยรุ่น แล้วก็เดินโซเซไปจากที่นั่น หนังจบที่นี่ คนชั่วกระจายไปทั่ว หรือนายอำเภอมองทะลุทุกอย่าง นักล่ากลายเป็นเหยื่อ แต่ไม่มีใครไม่ชอบเงิน ไม่มีใครที่ไม่กลัวความตาย ถ้าเจอคนที่ไม่สนใจทั้งสองอย่าง ดังนั้นรีบอยู่ให้ห่างเพราะไม่ใช่มนุษย์ แต่คือปีศาจ